กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่ผมช่อง BeaMZilver นะครับผมวันนี้เราจะมาสอนวิธีแก้นะครับผมเล่น The Sims 2 บน Windows 11 นะครับผมเจอปัญหาผมจะเล่น The Sims 2 นี่แหละแต่มันเข้าไม่ได้นะครับแล้วมันเกมเด้งด้วยนะครับผมแล้วก็แก้ปรับตั้งค่าหน้าจอนะครับมันล็อกอยู่แค่800คูณ600นะครับเดี๋ยวเราจะปรับตั้งค่าให้มันเป็น 1920คูณ1080 นะฮะในคลิปนี้นะครับผมก็ก่อนอื่นเลยนะครับให้เพื่อนๆทำการพิมพ์ไปใน Google ว่า 4 จิกนะครับ Patch แบบนี้นะครับผมเว็บแรกเลยนะฮะ คลิกเข้ามาเลื่อนลงมาตรงนี้ครับดาวน์โหลดนะฮะปั๊บ แบบนี้เดี๋ยวผมให้ลิงก์ใต้ description นะครับแล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ที่เราดาวน์โหลดมาตะกี้นะครับแตกไฟล์ไปครับโป๊ะแบบนี้ฮะเข้าไปครับแล้วก็ดับเบิลคลิกได้เลยนะครับแล้วก็หานะครับผมไฟล์ The Sims ของเพื่อนนะครับของผมอยู่ในอันนี้ EA Game The Sims 2 Ultimate Collection Fun with Pets SP9 แล้วก็ TS Bin นะครับผมก็คือโฟลเดอร์นี้นะครับที่ตัวเกมเราอยู่ต้องเลือกด้วยนะครับเลือกตัวเกมตรงนี้ด้วยนี่ฮะ Sim 2 EP9 กด Open เลย นะครับ successfully นะครับเรียบร้อยแล้วกดโอเคเลยนะครับตรงนี้ต่อไปนะครับให้เพื่อนทำการเข้าไปนะครับผมนี่ฮะตัวลงเกม นี่ฮะกดตัวนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ย้อนกลับมาตรง Fun with Pet ฮะไปที่SP9 นะครับ TS Data แล้วก็มา Folder List ตรงนี้ ไปที่ Folder Config นะครับผมให้มาดูโฟลเดอร์นี้ครับเห็นปะ Graphics Rule ตรงนี้นะครับผมตอนแรกมันจะไม่ใช่ไฟล์นี้นะเราต้องกดนี่ฮะ Open with Notepad ครับให้มันเด้งมาแบบนี้ นี่นะครับผมแต่ว่ามันจะยังแก้ไขไม่ได้นะเราจะเซฟไม่ได้เดี๋ยวให้เพื่อนทำการกดคลิกขวาที่ไฟล์ Graphics Rule นะครับแล้วก็มาที่ Property นะฮะมาที่ Security นะฮะมากด Edit ตรงนี้นะครับผมปรับเนี่ยให้เป็น Full Control นะครับ Allow ให้หมด นี่ทุกอันเลยอันนี้เป็นอยู่แล้วอันนี้เป็นอยู่แล้วโอเค Apply แล้วก็โอเคฮะ ปึ๊บทีนี้เราแก้เราก็เซฟได้แหละกดเข้ามาครับ เราจะกด Ctrl F ครับแล้วก็หาคำว่า Screen Mode แบบนี้เลยนะครับกด Enter ไปนะครับเลื่อนลงมาตรงนี้เห็นปะ ปรับตรงนี้นะครับให้เป็น 1920 นะครับคูณ 1080 นะครับปรับให้เป็น 1090 1080 หมดเลยนะครับตรงนี้นี่ครับปรับแบบนี้นะครับให้มันเป็น 1920 แล้วก็ 1080 นะครับด้านล่างนะครับผมให้เหมือนกันนะครับแล้วก็กดกากบาทครับแล้วก็เซฟ เห็นว่ามันจะเซฟได้แล้วนะครับผมก็ทีนี้เสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมครับว่าตอนเล่นตอนสร้างครอบครัวนะครับตอนเข้าไปเล่นในบ้านเนี่ยมันเด้งหลุดหรือเปล่านะครับผมไปเดี๋ยวไปเจอกันในเกมฮะโอเคครับผมแล้วก็เข้ามาในเกม The Sims 2 แล้วนะฮะแล้วก็มาเดี๋ยวเลือกเมืองก่อนเข้าเมืองนะครับผมแล้วก็มาดูตรงนี้ฮะตัวเลือกกราฟิกนะครับผมจะเห็นว่าขนาดจอมีให้เลือกนะครับถึง 1920 คูณ 1080 นะครับตอนแรกที่เข้ามาตอนแรกผมเข้าเกมมาเนี่ยมันไม่มีพวกขนาดจอตั้งค่าอื่นเลยนะครับมีแค่800คูณ600นะครับแต่ว่าพอผมทำตามต้นคลิปที่ผมสอนเพื่อนๆแล้วเนี่ยมันมีตรงนี้ขึ้นมานะครับนี่เลือกเป็น 1920 ได้ ปึ๊บนี่เป็นไงเราจะลองเข้าไปในโหมดสร้างครอบครัว นะฮะ ว่ามัน แหลกหรือว่าเกมหลุดหรือเปล่าโอเคเข้ามาได้นะ Silver แล้วกันนะครับนามสกุล เดี๋ยวผมขอสร้างตัวละครก่อนนะนี่ครับผมสร้างเสร็จแล้วตัวละครแล้วก็เดี๋ยวผมแก้ปิดเงาตรงนี้ด้วยมันมีเงาดำตรงนี้นะครับเดี๋ยวสอนนะฮะ ครอบครัว Silver นี่ครอบครัว Silver ฮะเดี๋ยวเรามาดูที่เราจะไปอยู่ไหนดี อพาร์ตเมนต์ดีไหม อันนี้เช่า 1,600 1,700 1,200เฮ้ยนี้ถูกอ่ะเอานี้แล้วกัน รวมเข้าย้ายเข้าไปอยู่อพาร์ตเมนต์ว่าง เจ็ด นี่ อุ้ยทำไมมันดูเงียบๆวะอพาร์ตเมนต์นี้ไม่มีคนหรอ เดี๋ยวนะไม่ได้เล่นนานครับ ต้องเช่าห้องใช่ไหมนี่ต้องเช่าห้องมีกี่ชั้นนะ มี2ชั้นด้วยกันนะครับ อยู่ชั้นไหนดีวะ ชั้นล่างชั้นบนดีไหมชั้นบนดีกว่า เฮ้ยชั้นบนมันมีห้องตรงนี้ด้วยหรอ เดี๋ยวนะ อุ้ยมันเป็นห้องแบบนี้อุ้ยฝนตกเช่าห้องแล้วกันเอาห้องนี้แล้วกันครับมันอยู่ข้างล่างใกล้ดี โอเค เหมือนชั้นบนจะแพงกว่าป่ะชั้นล่างมาชั้น2อ่ะ เนี่ยชั้นนี้มันจะมีดาดฟ้าป่ะมีชั้น2อีกตรงเนี้ย เจ๋งว่ามีระเบียงตรงนี้ด้วยทำไมไม่เช่าห้องนี้วะ <laughs> ไม่เป็นไรแต่ตอนเนี้ยฝนตกเข้ามาในนี้ก่อน ฤดูฝน ใครเนี่ยจะเข้ามาทำไม ปลดล็อกอ่ะ ใครวะ อยู่เดี๋ยวเข้ามา ไล่ออกไปไป เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผมขอสร้าง ข้างนอก เป็นห้องรับแขก ตรงนี้เป็นห้องนอนดีกว่าแล้วตัวเนี้ย มันเหมาะกับอยู่หลายคนนะเดี๋ยวผมขอสร้าง ห้องรับแขกก่อนก็ได้ครับ เอาเป็นโซฟานี้ นี่เลยครับเข้าห้องมาปั๊บเจอทีวีกับโซฟาเป็นอันดับแรกนะฮะ อุ้ยโอ้โหทีวีนี้แพงไปเฮ้ยติดผนังมาละ ได้ไหม มันไม่ได้อะ พึงสังเกตเห็น โอเค ผมอยากได้พื้นใหม่ด้วยอะเปลี่ยนพื้นได้ปะเฮ้ยเปลี่ยนพื้นได้ เอาเป็นแบบ ไม้เหมือนเดิมเหรอ ออกแนวแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นอะต้องเป็นไม้นี้ แล้วก็กระเบื้องห้องครัว เอาเป็นลายที่มันดูแบบวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยแล้วกัน แสบตาว่ะ วัยรุ่นปะเนี่ย <laughs> ไม่รู้ว่ามันโดดไปอะเอาเป็นพื้นไม้ดีกว่า แบบนี้นี่แหละ แล้วก็ขอสร้างเตียงนอนครับ เราเป็นชายหนุ่ม อยู่คนเดียวแต่ว่าอยากได้เตียงคู่อะ มันจะได้แบบเตียงใหญ่ๆเนาะ เอาติดตรงนี้ไปเลยแล้วกัน ได้ปะ ได้ ได้นะครับ อยู่ชิดกำแพงขอเปลี่ยนผ้าปูสักหน่อยนึง นะเพราะเรานอนคนเดียวไง ก็กิ้งกิ้งเกิกกิ้งนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับ จะเป็นโต๊ะนะครับ ข้างเตียงแบบนี้นะครับ แล้วก็ เอานาฬิกาปลุกวาง นะว่านาฬิกาปลุก เผื่อตื่น ห้องตรงนี้เอาไว้ก่อนไหม หรือเอาไว้โต๊ะคอม ขอสร้างโต๊ะคอมไว้ก่อนนะครับ เอาไว้ห้องเล่นเกม นะครับ เรียบๆนะฮะ ไม่ต้องอะไรเยอะแยะ นี่ฮะ เก้าอี้เล่นคอม ทำไมหันอย่างนี้ล่ะลูก แล้วก็คอมพิวเตอร์สักเครื่องหนึ่ง นะ แล้วก็สัญญาณ เตือนภัยนะครับ เผื่อมีโจรขโมยเข้า โอเค มานั่งอ่านข้างในก็ได้มั้ง ข้างนอกฝนตก สุดยอดเลย ล็อกไว้ดีกว่า มันมีคนอื่นเข้ามาเต็มเลยอะไม่ให้สัตว์เลี้ยงเข้ามา เดี๋ยวมันทำพัง นางเป็นใครเนี่ย คุยกันแล้วกัน เผื่อจะเป็นมิตรกันนะครับ ไม่ใช่มิจฉาชีพนะ <laughs> รู้สึกจะปวดเออนะครับ มาเข้าห้องน้ำก่อน อุ้ยฟ้าผ่า พอละคุยพอละ จะหิวหน่อยหนึ่งด้วยนะครับ ขอทานอาหารกลางวันแล้วกัน มาม่าแล้วกัน ไอ้นางคนนี้มันเป็นใครวะเนี่ย จะไปแย่งอาหารเรากินหรือเปล่า อุ้ยมันกอดด้วย เป็นเพื่อนกันนะ เฮ้ย นายฉันขอเบอร์นายได้ไหม ไม่ได้เว้ย จะกินข้าว <laughs> หักอกหักอก ขอนั่งกินข้าวก่อนนะ โอเค ตรงนี้เหมือนมีเพื่อนบ้านมาอยู่ด้วยแล้วนะ เช่ เช่ ใครวะ ชื่ออะไร นามสกุลเช่ อันนี้โดนฟ้าผ่าเหรอ เฮ้ย นี่ไง อ๋อ นางคนนี้นี่เอง เป็นคนตรงข้ามห้องเรานะครับ ผมอยากรู้ว่าข้างบนมีคนมาเช่าห้องหรือยัง นี่ นามสกุลอะไรอะ คลิปเรน แล้วก็ห้องนี้ล่ะ มาสเตอร์ อุ้ย ไอ้นี่มันน่าสงสารว่ะ เรียกหา มาเข้าห้องน้ำบ้านเราดิ ไปไหนแล้ววะ เอ้า อ๋อ เจ้าของห้องนี้เหรอ เหมือนเขาจะโดนฟ้าผ่านะครับ เราก็จะอาบน้ำ อุ้ย มันเข้ามาในห้องอะเหม็นอะ ปะ <laughs> มีคนมาอยู่ด้วยกันเต็มเลยตรงนี้ โอเคครับ ผมก็ประมาณนี้นะครับ ในคลิปนี้ก็มาสอนวิธีแก้ปัญหานะครับผม เพราะว่า มันด้วยความที่เกม The Sims 2 มันเป็นเกมเก่านะ ตั้งแต่ปี 2009 แล้วก็เราใช้ Windows 11 นะครับ ตอนแรกมันเข้าเล่นไม่ได้เลย ผมเข้าแล้วมันแบบเกมมันหลุดอะตั้งค่าปรับอะไรแม่งก็หลุดนะครับ เล่นไม่ได้ ก็เลยลองไปหาวิธีมาดูนะครับ ก็เป็นวิธีแบบต้นคลิปนะครับ ที่ผมสอนลงไว้นะครับ แก้ปัญหากันนะครับผม ถ้าเกิดว่าได้ไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับผม แต่ว่าผมลองเข้ามาเล่นให้เพื่อนๆดูแล้วว่ามันเข้าได้เล่นได้นะ แล้วก็ปรับตั้งค่าหน้าจอ resolution ได้ตามปกตินะครับผมก็โอเค ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง BeaMZilver นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ก็เดี๋ยวมีคลิปอะไรเกี่ยวกับ The Sims 2 ออกมาให้ได้รับชมกันนะครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมโอเคฮะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ